รัสเซียส่งโดรน ห้าร้อย ลำ และขีปนาวุธ สิบเอ็ด ลูก โจมตีกรุงเคียฟของยูเครน กองทัพอากาศยูเครนโพสต์ในแอปพลิเคชัน Telegram ว่าเป้าหมายการโจมตีในครั้งนี้คือพื้นที่เมืองหลวงของยูเครน เสียงไซเรนดังแจ้งเตือนต่อเนื่อง แปด ชั่วโมง ส่งผลให้หลายพื้นที่เกิดไฟลุกไหม้ เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเร่งไปที่บริเวณโกดังในกรุงเคียฟ เบื้องต้นพบผู้ได้รับบาดเจ็บ สิบเก้า คน ส่วนความเคลื่อนไหวการเจรจาหาทางออกสงครามรัสเซียยูเครน สำนักข่าวรอยเตอร์สรายงานเมื่อวันที่ สาม กรกฎาคมว่า โดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐได้โทรศัพท์หารือกับวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซีย โดยภายหลังการหารือทรัมป์ระบุว่าเป็นการหารือที่น่าผิดหวัง และดูเหมือนว่าปูตินไม่มีทีท่าว่าอยากจะยุติสงคราม ทั้งนี้การหาทางออกสงครามผ่านช่องทางการทูตนั้นต้องหยุดชะงัก และทรัมป์เผชิญกับแรงกดดันจากพรรครีพับลิกันให้กดดันผู้นำรัสเซียในการยุติสงคราม